ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ จากคลิปที่ผมได้ทำไปเมื่อประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือ คลิปที่บอกว่าเครื่องนะครับของสคุปปี้iพังไวเพราะว่าน้ำดินน้ำโคลนเข้าไปภายในกรองอากาศนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับจากคลิปที่แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีดินมีโคลนเข้าไปอยู่ภายในกรองอากาศจริงนะครับเพื่อนๆซึ่งมีร่องรอยของ ระดับน้ำภายในกรองอากาศสูงประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วว่านะครับรถคันนี้ไม่ได้ไปตกน้ำไม่ได้จมน้ำแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆไม่ได้ลุยน้ำลึกแต่อย่างใดแต่นะครับ เหตุที่เกิดขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากนะครับ เราไปทำการคว้านเสื้อสูบนะครับเราได้ทำการคว้านเสื้อสูบมาใหม่ซึ่งใช้คำว่า oversize เท่าตัวเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับจาก ขนาด standard เราเพิ่ม นะครับขนาดของปลอกสูบขึ้นไปประมาณ2มิลนะครับ2มิลกว่าๆโดยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่ากำลังอัดของเครื่องยนต์จะเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่กำลังอัดเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นแรงดูดของเครื่องยนต์ก็จะมากตามไปด้วยดังนั้นอะไรก็ตามที่วิ่งผ่านหน้ากรองอากาศนะครับจะถูกดูดเข้าไปภายในกรองอากาศ ได้อย่างง่ายดายนะครับเพื่อนๆนะครับก็ในคลิปที่แล้วนี่นะครับสาเหตุที่น้ำดินฝุ่นโคลนนะครับเข้าไปภายในกรองอากาศผมก็ได้ทำการเอาน้ำราดบริเวณหน้ากรองอากาศจำลองสถานการณ์ขึ้นมาแล้วก็ติดเครื่องเร่งเครื่องนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับทำการ เปิดไส้กรองออกมานะครับเพื่อนๆก็นะครับตามคลิปเลยนะครับภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือแคปจอมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับหลังจากที่เราเอาน้ำราดบริเวณหน้ากรองอากาศไปแล้วนะครับ ก็นะครับ เครื่องยนต์ก็ได้ดูดน้ำเข้าไปภายในกรองอากาศอย่างที่เพื่อนๆเห็น นะครับนี่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าหน้ากรองอากาศเปียกอยู่ฝั่งเดียวนะครับด้านหลังไม่เปียกนะครับนั่นหมายความว่า ถูกดูดเข้าไปผ่านทางช่องอากาศเข้านะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสคุปปี้iนะครับตัวใหม่ปี 2012 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ซูเมอร์ X นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราคว้านลูกสูบโตๆนะครับเพื่อนๆนะครับมักจะมีปัญหาเครื่องยนต์หลวมเครื่องยนต์พังเร็วนะครับอันเนื่องมาจากนะครับถ้า รถได้ดูดน้ำฝุ่นน้ำโคลนเข้าไปภายในกรองอากาศแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็เหมือนกันกับ เราเอาดินทรายโยนเข้าไปในเครื่องนั่นแหละนะครับมันก็จะเป็น ลักษณะที่ว่า เสื้อสูบลูกสูบแหวนวาล์วนะครับสึกหรออย่างรวดเร็วนะครับรวมไปจนถึงชุดลิ้นเร่งนะครับเซ็นเซอร์อยู่ที่ลิ้นเร่งสึกหรอนะครับเพื่อนๆนะครับก็หลังจากที่เราได้ทำการ ซ่อมเครื่องยนต์ออกไปนะครับเป็นระยะเวลา1เดือนแล้วก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็เราก็ได้มีทำการ แก้ไข หม้อกรองอากาศไปด้วยนะครับเพื่อนๆในคลิปที่ผ่านมานะครับ เรามีการติดกันสาดที่หน้ากรองอากาศนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำลงไปที่หน้ากรองโดยตรงนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากผ่านไป 1 เดือนนะครับทำเครื่องออกไป 1 เดือนนะครับ เราก็มาทำการตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการ เช็คกรองอากาศนะครับ ว่ามีน้ำเข้าไปภายในกรองอากาศหรือไม่นะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะครับ มีร่องรอยของการลุยน้ำลุยโคลนมานี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ นี่นะครับชัดเจนนะครับเพื่อนๆว่ารถคันนี้อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ ใช้งานอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อนๆนะครับมีร่องรอยของดินฝุ่นโคลนน้ำนะครับ มีการลุยน้ำมีการลุยฝน นะครับ ในเคสนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูนะครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขโดยการติดกันสาดที่หน้ากรองอากาศไปแล้วนะครับเพื่อนๆของสกูปปี้คันนี้ นะครับ เนี่ยนะครับผมได้ทำการต่อกันสาดออกไปนะครับ ครึ่งหม้อกรองเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ หลังจากที่ได้ทำการติดกันสาดไปแล้วนะครับ ผ่านการใช้งานลุยน้ำลุยฝนมานะครับ แต่นะครับอาจจะไม่ได้ลุยน้ำลุยฝนอย่างเต็มที่เหมือนแต่ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาดูผลงานนะครับว่า หลังจากที่เราติดกันสาดไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราบัดกรีพลาสติกต่อนะครับ ต่อเพื่อปิดปากกรองอากาศนะครับปิด ป้องกันไม่ให้น้ำไม่ให้ฝุ่นไหลเข้าไปที่หน้ากรองโดยตรงนะครับ มาดูผลงานนะครับว่า จากสิ่งที่เราได้ทำการแก้ไขไปนะครับ จะมีน้ำมีฝุ่น มีโคลนนะครับ เข้าไปภายในกรองอากาศหรือไม่ นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเรา แก้ไขนะครับ ถ้าจุดที่เราทำการแก้ไขไปนะครับ ได้ผล นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าน้อยคนนักนะครับ ที่เครื่องหลวมแล้วจะเปลี่ยนเชื้อสูบนะครับเพื่อนๆส่วนมากก็จะมีการขยายเชื้อสูบไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงไซส์300นั่นแหละนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขติดกันสาดที่หน้ากรองไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้นะครับ ไม่มีคราบน้ำ ไม่มีดินโคลนเข้าไปภายในหม้อกรองอากาศนะครับ ก็ถือว่าสะอาดนะครับ แต่ก็ยังมีฝุ่นผ่านเข้าไปในกรองอากาศได้นะครับ เพื่อนๆก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าไส้กรองตัวที่ใช้เป็นไส้กรองของ ท้องตลาดนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปเบิกที่ศูนย์มาใส่ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อจากนี้ผมก็คงต้องนะครับ ไปทำการซื้อเบิกไส้กรองแท้มาใส่ให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถึงเวลาที่จะต้องใส่แล้วนะครับ เราได้ทำการแก้ไขปัญหาคิดว่านะครับในการแก้ไขปัญหาของเรานะครับคิดว่าน่าจะจบงานได้นะครับเพื่อนๆนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่า เท่าที่ดูเราดูเห็นไหมคราบโคลนเต็มเลยนะครับ คราบโคลนเต็มล้อนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ไม่มีคราบโคลนภายในกรองอากาศนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราได้ทำการแก้ไขไปนะครับถือว่า ได้ผลดีนะครับนี่นะครับไอจุดที่เราทำการต่อกรองอากาศออกมานะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับผมบัดกรีต่อออกมาเลยลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆใครจะเอาไปทำ นะครับก็ไม่ได้หวงไม่ได้ห้ามนะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำได้เลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับ ในเสื้อกรองที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมก็เห็นอยู่ในรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพื่อนๆก็คือ ซูเมอร์ X นะครับเพื่อนๆไอ้เจ้าตัวซูเมอร์ X นี้นะครับไส้กรอง หม้อกรองอากาศนะครับด้านหน้าก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับถ้าสคุปปี้i ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับสคุปปี้i ตัวใหม่ปี 2012 กับซูเมอร์ X นะครับถ้าเพื่อนๆไปคว้านลูกสูบเกินเบอร์ 100 ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็ให้ระวังณตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆผม กลัวว่าเพื่อนๆทำเครื่องไปแล้ว นะครับรถมันจะไม่จบนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าวิ่งหน้าร้อนก็ไม่เท่าไหร่นะครับเต็มที่ก็แค่ ไส้กรองอุดตันเร็วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหน้าร้อนนะครับ ดินแห้งฝุ่นมันจะเยอะนะครับรถมันจะดูดฝุ่นเข้าไปนะครับพอรถดูดฝุ่นเข้าไปเยอะไส้กรองจะอุดตันเร็วก็แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับไส้กรองอุดตันเต็มที่รถวิ่งไม่ออกกินน้ำมันควันดำนะครับเพื่อนๆแต่ถ้า เราใช้งานในช่วงฤดูฝนอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับรถจะดูดไอน้ำเข้าไปนะครับไอน้ำนะครับไปบวกกับฝุ่นละเอียดนะครับเพื่อนๆจะลอดไส้กรองเข้าไปบวกแรงดูดของตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆก็ดูดก็มีค่าเท่ากันกับดูดโคลนนะครับดูดโคลนเข้าไปในเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับเอาไป พิจารณาดูนะครับเพื่อนๆณตรงจุดนี้นะครับก็นะครับส่วนใครจะคิดว่าไม่ได้เกิดจากตรงจุดนี้ก็ไม่ได้ว่ากันแต่ผมนะครับก่อนที่ผมจะปล่อยงานนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการทดสอบแล้วนะครับน้ำไม่ได้รั่วเข้า ด้านหลังกรองนะครับที่เจอปัญหาก็คือน้ำนะครับเข้าฝั่งทางหน้ากรองอากาศโดยนะครับเครื่องยนต์จะดูดนะครับดูดอากาศ แล้วก็น้ำนะครับเข้าไปทางหน้ากรองนะครับแล้วไปผ่านไส้กรองเข้าไป หาท่อ ID นะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆ เจอเคสแบบนี้ก็ นะครับทำเครื่องไปได้ไม่นานนะครับทำเครื่องไปนะครับแล้ว พอเข้าสู่ฤดูฝนเครื่องมีอาการหลวมเร็วผิดปกติก็ให้เพื่อนๆลองทำการแก้ไขนะครับโดยการต่อนะครับฝาปิดหน้าหม้อกรองอากาศนะครับเพื่อนๆนะครับหรือว่าใช้คำว่าต่อกันศาสตร์ออกไปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็นะครับไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับกระป๋องน้ำมันพลาสติกนะครับกับหัวแรงมาบัดกรีต่อเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับเอามาเป็นแนวทางนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆ นะครับเจอปัญหาแล้วก็เจอเคสแบบนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะว่าเราฝีมือไม่ดีนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเราทำงานสะเพร่านะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเราหลอกเอาเงินเขานะครับทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของเรานะครับเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับเครื่องยนต์หลวมนะครับเขาให้คว้านแต่ไม่ควรที่จะเกินไซส์ 1.00 หรือว่าเบอร์100นะครับแต่นี่ผมซัดไปซะ200นะครับเพื่อนๆแรงดูดมันก็เลยเยอะกำลังอัดมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ